สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ มาพบกับนาเช่นเคยค่ะ กับเมนูขนมไทยนะคะ แปลกๆใหม่ๆ ที่จะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้นาภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ เป็นขนมไทยที่ชื่อว่าขนมวงนะคะ วงกลมๆนั่นเอง ลักษณะขนมนะคะ จะคล้ายๆกับขนมโดนัทฝรั่งนะคะ แต่อันนี้เป็นขนมไทยพื้นบ้าน ที่รับรองว่าเป็น รสชาติเนี่ยถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะ มีทั้งความหวาน ความมัน ความเค็มนะคะ วันนี้ขนมวงของเราเราใช้การทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูอัตราส่วนผสมของขนมวงเลยค่ะ ค่ะ อัตราส่วนผสมของขนมวงนะคะ มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ กะทิสำหรับนวดนะคะ ใช้หัวกะทิเลย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ วันนี้นาใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ งาขาวคั่ว น้ำเปล่า น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำขนมวงเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกของขนมวงนะคะ เริ่มกันที่แป้งข้าวเหนียวเลยค่ะ ใส่ลงในอ่างผสมแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติเค็มให้ตัวขนมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าแป้งข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ให้เข้ากับเกลือสักเล็กน้อย ระหว่างนี้ก็ใส่น้ำมันพืชไปได้เลยค่ะ นิดหน่อย การใส่น้ำมันพืชนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวขนมมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เวลาไปทอดเนี่ย จะได้ลดการอมน้ำมันลงนะคะ เคล้าๆให้เข้ากัน ขนมวงนี้เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทำให้เด็กๆทานนะคะ จริงๆรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ต่อมาก็ใช้กะทินะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็นวดแป้งไปค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองนะคะสำหรับตัวขนม โอเคค่ะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า แป้งจะเนียนนะคะ พร้อมที่จะปั้น เดี๋ยวนาจะขออนุญาตนวดแป้งกับกะทิไปแบบนี้นะคะ จนกว่าแป้งเนี่ยจะเนียนปั้นได้ เดี๋ยวไปติดตามขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ตัวแป้งของขนมวงนะคะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นวดจนเหนียวเนียนไม่ติดมือแล้วนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งไว้อย่างนี้นะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปดูการปั้นขนมวงกันเลยค่ะ ค่ะ มาติดตามขั้นตอนการปั้นขนมวงกันเลยค่ะ ตัวแป้งอันนี้นะคะ หลังจากที่พักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตัวแป้งก็จะซึมซับน้ำกะทิไปได้ดีขึ้น ค่ะ ขั้นตอนการปั้นก็หยิบมาสัก แล้วแต่นะคะ ชอบขนาดเล็กใหญ่ วันนี้เราเอาไซส์แต่พอดีคำเนาะ หยิบมาปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็คลึงเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ ขดทับกันแบบนี้เลยค่ะ ให้มีลักษณะเหมือน โดนัทนะคะแต่เป็นโดนัทของเมืองไทย ใครชอบใหญ่อันใหญ่ก็ปั้นให้ใหญ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนาขออนุญาตปั้นขนมวงอันนี้ให้เสร็จนะคะ จนหมดแป้ง เดี๋ยวเราไปดูการทอดขนมวงกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปั้นขนมวงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลักษณะเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ เราก็นำกระทะนะคะ ใส่น้ำมันตั้งไฟตอนนี้น้ำมันของนาก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทอดขนมวงกันเลย โอเคค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปในกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะ น้ำมันอาจจะกระเด็นได้ การทอดขนมก็ ไม่ควรใส่ขนมให้แน่นกระทะเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วถึง โอเคค่ะ เมื่อขนมวงสุกนะคะ ตัวขนมของเขาเนี่ยก็จะหลุดลอยขึ้นมานะคะ เราก็ค่อยๆกลับตัวขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาขนมวงตอนที่สุกเหลืองกรอบแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อทอดขนมวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักขนมไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ตัวขนมเย็นแล้วก็ให้ข้างนอกเนี่ยค่ะได้กรอบ เพราะว่าโดนลมโดนอากาศแล้วนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตาลเคลือบขนมวงกันนะคะ ให้เรานำ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บที่เราได้เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ละลายลงไปเลยในหม้อ โอเคค่ะ ใช้ไฟละลายน้ำตาลนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ละลายน้ำตาล แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอน้ำตาลเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะของน้ำตาลจะเหนียวเป็นยางมะตูมแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราใส่งาขาวคั่วลงไปมากน้อยตามชอบเลยค่ะ ตรงนี้นะคะใครจะประยุกต์เป็นอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นถั่วหรือเป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรไทยโบราณจริงๆจะใช้งาขาวคั่วนะคะ ค่ะโอเคคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เจ้าขนมวงที่เราทอดไว้นะคะ เรานำเขามาชุบ ตัวน้ำตาลได้เลย เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ การชุบเราจะชุบแค่ด้านเดียวของตัวขนมนะคะ จากนั้นเราก็นำไปวาง เขาไว้ที่เดิมนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว ชุบให้ดูอีกหนึ่งอัน โอเคค่ะ เราก็จับเขาหงายขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนาขออนุญาตชุบขนมวงกับน้ำตาลเคลือบให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการจัดเสิร์ฟลงจานกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวขนมวงนะคะ เมื่อขนมเย็นแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เป็นไงคะขั้นตอนการทำไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้ามีเวลาก็ลองทำกันดูนะคะ รับประทานกันในครัวเรือน รับรองว่าเพลินสนุกปากแน่นอนค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ